จำกลางให้มารวงดอยลงมาในคืนที้ทำให้หนาวสั่นฉันได้เหนเธอคนนั้นดูท่าทีมันลงทางมากับฉันก่อนสิคนดีให้ฉันคนนี้ได้มอบอุ่นไอแอนนกายคงจะยากใช่ไหมที่มาได้ถึงแค่น,นี้ถ้าจะอยู่ที่นี่สักพักกับฉันยังไม่เป็นไรยินได้ให้เธอได้นคุยด้วยกันเท่าที่ต้องการ i just need a for ya เฮนริโก้จังวันนี้เราจะมารีวิวของโปรดของนิสโกจังขนมคอมเปโตลักษณะมันก็จะเป็นกลมๆเมดเล็กๆแข็งๆแบบนี้ นะคะนี่ซึ่งก็จะมีกลิ่นน้ำตาลหอมๆน่ากินมากเมย์สกโกะจ้า